สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูมิกาภาโคกพรมค่ะ นิสิตสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Toolbox นะคะ หรือเครื่องมือในการใช้ โปรแกรม Adobe Photoshop CS หก นะคะ เริ่มจากเครื่องมือแรกก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น Move Tool นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุภาพนะคะ ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะก็คือ Rectangular นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับ การกำหนดขอบเขตของภาพที่เราจะเลือกนะคะ ซึ่งก็จะมีเครื่องมือย่อยออกมาอีกนะคะ เช่นเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมวงกลม หรือเป็นลักษณะของ เส้นตรงแบบลายนอน แล้วก็แบบลายตั้งค่ะ เรามาดูตัวอย่างการใช้กันบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อเกิดความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นการตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ เป็นตรงนี้แล้วโอเค Open ภาพที่เราต้องการ นะคะ จะสาธิตการ เลือกภาพ รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลากไปตามจุดที่เราต้องการเลย โอเค ต่อมาก็ใช้เครื่องมือ Move Tool ในการเคลื่อนที่ภาพไปยังตำแหน่งที่เราต้องการ นี่ได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เป็นการสาธิต เครื่องมือ ต่อมาเป็นเครื่องมือ ในในการ เลือกภาพเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเลือกภาพในลักษณะที่เป็นตามอัธยาศัยเลย ก็คือเป็นอิสระ เราจะคลิกภาพไปทางไหนก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ในการใช้ เครื่องมือตรงนี้นะคะ <laughs> เราจะต้องมีศิลปะ นิดนึง แต่ตอนนี้ศิลปะหาย โอ้ย โอเค ลากภาพเหมือนเดิม นี่นะคะ สังเกตดูสองอันนี้นะคะ อันนี้จะดูแบบ คมชัดมากขึ้นนะคะละเอียดมากขึ้นเนาะ ต่อมานะคะ เป็นเครื่องมือการเลือกภาพเหมือนกัน แต่เป็นการเลือกภาพตามพื้นที่การใช้ อันนี้เป็นการเลือกภาพตามลักษณะของสี อ่ะยกตัวอย่างอันนี้ก็แล้วกัน เอาสีอะไรดี นี่เห็นไหมคะ จะอยู่ในโทนสีเดียวกัน อ่า ก็ปึ๊บ ขยายภาพดูนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เครื่องมือต่อมานะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือ Crop Tool นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้เลือกภาพแล้วทำการตัดส่วนที่เหลือนั้นออกนะคะ ก็จะมี เครื่องมือย่อย อีกเยอะแยะมากมายเลย ส่วนส่วน Slice Tool นะคะ ก็จะเป็นการหั่นภาพเพื่อนำไปใช้ใน บนบนเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะยกตัวอย่าง นี้นะคะ การตัดภาพตัดตรงไหนดีอ่า ตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ นะคะ โอเค นี่เป็นการตัดภาพ ส่วนที่เราต้องการแล้วก็ตัดส่วนที่เหลือมันทิ้งไปนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องมือตรงนี้จะเป็นเครื่องมือการเลือกสีจากการใช้งานนะคะ ก็จะมี ใช้งานบนภาพหรือวัตถุที่เป็นสามมิติ อันนี้ก็จะเป็นการดูดสีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไม้บรรทัดนะคะ วัดวัดระวัดระยะของจุดสองจุดหรือแก้ไขภาพนะคะ ที่มันเอียงอะค่ะ อันนี้ Note Tool เอ้ย Note Note Tool นะคะ ก็จะเป็น เครื่องมือที่ใช้สำหรับเพิ่มคำอธิบายให้แก่ภาพค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ใช้สำหรับ นับจำนวน object ในภาพโดยใส่ตัวเลขในจุดที่ ที่ที่เราจะคลิกอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เราจะมา ดูเครื่องมือตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ แก้แก้ไขภาพต่างๆนะคะ แก้ไขภาพ แก้แก้ไขจุดบกพร่องของภาพต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นการแก้ไข ในส่วนที่เป็นจุดบกพร่องเล็กๆ อันนี้จะเป็นจุดบกพร่องใหญ่ๆ อันนี้พื้นผิวที่เป็น ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ ย้ายภาพ ย้ายภาพจากตำแหน่งหนึ่งมาอีกตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็จะมี ลักษณะที่เด่นกว่า Move Tool นั้นก็คือภาพที่ย้ายออกมานั้นจะมีลักษณะที่การ background ค่ะ ก็คือภาพพื้นหลังนั้นจะย้ายมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือ Red Eye Tool นะคะ เป็น Red Eye Tool นะคะ เป็น เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขตาแดงอะค่ะ เรามาดู ตัวอย่างกันบ้างสักเล็กน้อยนะคะ นี่ก็แล้วกัน ปึ๊บ โอเค แก้ไขจุดด่างดำนะคะ เราจะแก้ไขจุดด่างดำนะ คลิกไปเรื่อยๆดีกว่า จะจางโอเคจางแล้วนะคะนี่เป็นต้นนะคะ อ่า อืม ต่อมานะคะ เครื่องมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Brush Tool นะคะ Brush Tool นี้เอ่อ จะใช้ทำ เป็นหน้าที่คล้ายๆกับ พู่กันนะคะ พู่กันเนาะ ก็ดูจากรูปภาพแล้วก็คล้ายๆกับพู่กันนะคะ เป็นการใช้ ในการระบายสีภาพต่างๆ อย่าง Pencil Tool เนาะ ก็เป็นชื่อเหมือนกับดินสอ ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานมันก็จะใช้ในการวาดภาพ วาดภาพแล้วก็เขียนภาพต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้คล้ายๆกันนะคะ อันนี้ไม่ขอยกตัวอย่างก็แล้วกัน เพราะว่ายังทดลองใช้ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสแตมนะคะ สแตมนี้ก็จะเป็นการใช้ใช้ภาพแบบการคัดลอกภาพอะค่ะ อันนี้ก็จะมีออกมาเป็น ย่อยออกมาอีกเหมือนกันนะคะ ต่อมาอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ brush tool เลยนะคะ แต่ก็ที่ลักษณะเด่นของมันก็คือสามารถที่จะย้อนกลับย้อนกลับภาพได้ มีลูกศรย้อนกลับนะคะ ต่อมานะคะ เป็น Unsend Tool นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดภาพนะคะ ที่ไม่ต้องการนั้นออกนะคะ โดยอันนี้ก็จะเป็นการตัดภาพของภาพ background พื้นหลัง อันนี้ก็จะเป็นการตัดภาพตามความต้องการที่ ในลักษณะค่าของสีที่คล้ายคลึงกันนะคะ เหมือนกับอย่างอันนี้นะคะ ดูตัวอย่างสาธิตการใช้ นี่ ปึ๊บ อันนี้นะคะ ที่ขึ้นสีอย่างนี้ก็เพราะว่าเราตั้งค่าโซนสีนี้ไว้งั้นเราไปเลือกสีใหม่กันเลย เอาสีชมพูก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าชอบสีชมพูอ่า เมื่อเราเลือกสีชมพูมาแล้ว เราก็ต้องไปเลือก การเทสี ปึ๊บ มาแล้วค่ะ อ่า ดูลักษณะการลบภาพนี่ สมมุติว่า เราจะลบมุม แล้วก็คลิกปุ๊บ ก็จะลบไปเลย สีมุมไปเลย ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะลดหรือปรับ ขนาดของ ยังลบไม่ได้เห็นไหมคะ อ่า นี่ก็คือเพิ่มขึ้นเนาะ อ่า เห็นไหม นี่ก็จะเป็นขนาดลดลง นี่ <laughs> ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็น่ารักดีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เข้าใจ อันนี้ก็เมื่อกี้เราก็ใช้ไปแล้วนะคะ เป็นการ ไล่ระดับเฉดสี อันนี้เป็นการไล่ระดับเฉดเฉดสี อันนี้เป็นการเทสีลงพื้นภาพ อันนี้เป็นการเทสีลงพื้นภาพในลักษณะที่เป็นสามมิติค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูหยดน้ำ หรือที่เรียกกันว่า บลูทูนะคะ ก็คือหยดน้ำนี้จะใช้ในการ ทำให้ภาพนั้นเบลอหรือว่ามัวขึ้น โดยลดความคมชัดนั้นน้อยลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ ปรับภาพ ให้มีการเพิ่มความคมชัดนั้นให้กับภาพ ตรงข้ามกัน อันนี้ทำให้เบลอ อันนี้จะทำให้คมชัด และอันนี้ก็จะเป็นการ เกลี่ยสีให้มีลักษณะที่กลมกลืนขึ้นนะคะ ลักษณะของภาพเบลอเราก็ใช้อย่างนี้เลย คลิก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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมคะ ภาพเริ่มเบลอแล้วนะคะ อ่า ภาพเริ่มเบลอแล้ว เบลอมากก็ ลักษณะความเบลอให้มัน เบลอมากยิ่งขึ้น โอเค อ่ะดูแค่นี้ก็พอนะคะ เป็นการทดลองใช้เฉย อันนี้ก็ เพิ่มความคมชัด อันนี้ก็จะเป็นการเกลี่ยสีให้มีความคมขึ้นมากขึ้น อ่า เครื่องมือต่อมานะคะ เป็นการทำให้ ภาพนั้นสว่างขึ้น การปรับความสว่างของภาพภาพ แล้วก็เป็นการ ปรับความมืดของภาพ ทำให้ความสว่างของภาพลดลง ทำให้ความมืดนั้นเพิ่มขึ้น อันนี้นะคะ ก็สามารถทำได้สองลักษณะก็คือเป็นการเพิ่มแล้วก็ลดความอิ่มของสี อ่า ดูตัวอย่างบ้างเล็กนึง อ่า เราจะเพิ่มความสว่าง ลองดู อันนี้ก็สว่างมากเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ความสว่างเพิ่มขึ้น เราก็คลิกไปตามที่เราต้องการอยากให้ตรงไหนมันเพิ่มขึ้น ให้มันเท่าๆกันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆที่ทำตรงนี้ดูจะ เราสามารถเลือก แปรงพู่กันได้นะคะ ไหน นี่อันนี้ก็ได้ เพราะว่าอย่างนี้มันจะทำให้ มันเป็นเส้นเหมือนกับเป็นพู่กันนะคะ ไม่เหมาะแก่ภาพที่เป็นหน้าแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ เป็นการยกตัวอย่างให้ดูเล็กน้อยอ่า มาดูอันต่อมานะคะ อ่า อ่าดู อันนี้เป็นเครื่องมือ ของ Pen Pen Tool นะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับปากกา การลากภาพการลากเส้นนะคะ ที่ใช้ในส่วนมากจะใช้ในงานกราฟิก การออกแบบงานกราฟิก การวาดภาพการ์ตูน การดราฟภาพการ์ตูนค่ะ ซึ่ง ก็จะพยายามศึกษาต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำไม่เป็นนะคะ การดราฟภาพ ก็จะมีภาพ มีภาพแบบเป็นรูปของตัวเราเอง แล้วก็เราก็จะนำมาดราฟ ให้มันได้เส้นเหมือนกับเป็นการ์ตูนนะคะ อ่า ต่อมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเลือก เลือก เลือกทำเส้นอย่างอิสระค่ะ นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ หัวใจ in love ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ เอ่อ เพิ่มจุดเชื่อม เชื่อม เชื่อมโยง แล้วก็ลดจุด จุดเชื่อมโยงระหว่างเส้น อันนี้ก็จะเป็นการปรับ ตกแต่งมุมของภาพนะคะ ต่อมาเครื่อง มือนี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ก็คือเป็นเครื่องมือที่ เป็นเครื่องมือสำหรับใช้พิมพ์ข้อความลงไปในรูปภาพนะคะ อันนี้กับอันนี้ อันที่อันแรกกับอันที่สามนี้นะคะ จะเป็นการใช้ในลักษณะที่ เป็นลายนอน ส่วนอันนี้นะคะที่มีลูกศรชี้ลง เป็นลักษณะการใช้ของตัวหนังสือที่เป็นลายตั้ง อ่ายกตัวอย่างอันนี้เลย ลายนอนก่อนเลยนะคะ เราอยากเขียนพิมพ์ว่าอะไรลงไป แล้วก็พิมพ์ลงไป โดยการเลือกฟอนต์ตัวหนังสือจากตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของขนาดของตัวหนังสือ อันนี้อยู่กึ่งกลาง อยู่ซ้ายขวา หรือจะเป็นสีของตัวหนังสือนะคะ อ่า เอาคำว่าอะไรดีเอ่ย เอาคำว่า ชื่อตัวเองนี่แหละ โอเคได้แล้ว ต่อมาดูเป็นลายนอน อ่า ลายนอนนี้เอาค่า เอาคำว่า อะไรกันดี คำว่า Photo Photo Photoshop นะคะ อืม เข้ากันบ้างเพราะตอนนี้ใช้ Photoshop อยู่นะคะ อ่า ต่อมานะคะ ก็ อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็น เครื่องมือที่ใช้ในออก ในการ ย้ายตำแหน่งหรือปรับขนาดของ เส้น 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 เส้นพาร์ทนะคะ คือที่เราทำอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นลักษณะของเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างรูป รูปทรงต่างๆ ซึ่งก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมหัวโค้ง วงรี วงกลม แล้วก็รูปหลายเหลี่ยม แล้วก็เป็นแบบชนิดเส้น หรือเป็นแบบ รูปภาพที่เป็นสำเร็จรูปมาเลย อ่ะ ยกตัวอย่างรูปภาพที่เป็นรูปสำเร็จรูปมาเลย เพราะว่าอันนี้เราก็ใช้ไปแล้วสี่เหลี่ยมเนาะ อ่า เอาภาพอะไรดี หัวใจ แล้วก็ ว่าเป็นรูปหัวใจอย่างนี้ นะคะ เราต้องการสีอื่นไหม แล้วก็อยากเปลี่ยนเราก็ทำได้ เป็นหัวใจสีอะไรดี หัวใจสี สีแดงก็แล้วกันนะคะ
อยู่กับเธอมันอย่างวันนั้นที่มีเพียงแค่
นี่นะคะ ต่อมานะคะ Hand Hand to นะคะ เป็นการใช้เลื่อนภาพในกรณีที่ภาพมีขนาดใหญ่กว่าหน้าต่างนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะ Zoom to นะคะ ก็คือเป็นการ ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นหรือย่อภาพนั้นให้เล็กลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ทำให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นการเลือกเลือกเลือกสี เลือกสีต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ตามลักษณะนี้ได้เลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เครื่องมือที่ใช้สำหรับ โหมดการแก้ไขภาพค่ะ ค่ะ อ่าสำหรับนะคะ การนำเสนอหรือการเรียนรู้เครื่องมือ Adobe Photoshop CS หก ของดิฉันในวันนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้แล้วค่ะ โอกาสหน้านะคะ ถ้าเกิด มีอะไรที่แปลกใหม่ก็จะมาแชร์ความรู้ให้กันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จะไม่เหลือที่ว่างให้ใคร รักเธอกันเพื่อใจ